สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับฝ่ายขายปีใหม่ที่บริการทุกระดับประทับใจคนนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ยังเข้าสู่รถกระบะรีโวสีแดงนะคะ ที่เราแต่งเป็นตัว GRS ดับเบิลยู ที มาดูกัน หล่อจริงๆ คันนี้นะคะเราเอาตัว Rocco สองจุดสี่ ขับ สอง มาแต่งเป็น GRS ดับเบิลยู ที มาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ซุ้มล้อเราทำเป็นสีดำเงานะคะ สไตล์นี้ที่เราทำในคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นแม็กเอกสิทธิ์ของเรานะคะ ส่วนยางใส่ยางเดิมของ Rocco ค่ะ ตัวนี้จะเป็น สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็คือเราแปลงแค่หน้าซุ้มล้อ แล้วก็ล้อแม็กให้นะคะ เพื่อให้เป็น GRS นะคะ ส่วนบอดี้อื่นๆ ก็เป็นบอดี้เดิมของ Rocco เลยค่ะ ก็จะหล่อกันมาเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครอ่ะมีโครงการจะซื้อรถกระบะหล่อๆ แล้วแบบใช้งานดีนะคะ แนะนำเลยตัวนี้นะคะ เพราะว่า โตโยต้า เนี่ยศูนย์บริการของเรามีมากนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่า maintenance นะคะ บอกเลยว่าประหยัดกว่าแบรนด์อื่นๆแน่นอนนะคะ ปัญหาแทบจะไม่มีเลยค่ะ ปัญหาจุกจิกกวนใจในการใช้งานของรถ บอกเลยว่าแบรนด์ โตโยต้า เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความหล่อของเจ้า Rocco ที่ Up Level เป็น จี อาร์ Sport นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเนรมิตรถ Revo ทุกรุ่นของลูกค้าที่อยากอัปเกรดเป็นตัว GRS ดับเบิลยู ที ก็เพียงแค่บอกค่ะ จัดให้ตลอดนะคะ ตามงบของลูกค้าเลยค่ะ มีอะไรโทรมาปรึกษากันได้นะคะ หรือว่าทักข้อความทางช่องทาง ไลน์ หรือว่าข้อความ TikTok หรือว่าในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ